มาแล้วครับขบวนสองห้าเก้านะครับ สี่โมงสิบเก้านะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ
สี่สี่ศูนย์ห้าครับ
เอาสองรับ สี่สี่ศูนย์ห้า สองเก้านะครับธนบุรีน้ำตกเข้าสถานีกาญจนบุรี
ไป รอไฟแดงนะไป
ไปไฟกระแดงวิ่งไป ขานั้นต้องว่าเปิดแล้วครับไปแล้ว